สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บูธเกียร์งานมอเตอร์โชว์พามาดูเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาขายในบ้านเรานะครับเกียร์ อี วี ไนน์ ดูเห็นไหมครับว่าคันมันใหญ่แค่ไหนเราดูตรงนี้โอ้โห นี่เดี๋ยวยืนเทียบให้ดูนะครับก่อนที่จะพาไปดูรอบคัน คันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนหนึ่งรอบนะครับ นี่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ไปไปดูรอบคันกันเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันนะครับสำหรับ Kia EV ไนน์ ที่หลายคนรอคอยวันนี้เอาจริงเอาจังแล้วกับการนำเข้ารถมาขายในบ้านเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับรถไฟฟ้าบ้านเรานะรถที่ระดับพรีเมียมเทียบเท่า บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด นะครับแล้วก็ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับไปไปดูรอบคันกันนะครับ นี่เกียร์ก็จำลองการแคมปิ้งให้ดูนะครับ ว่ารถเขามันใหญ่โตแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนี่นอกจากจะนอนในรถได้แล้วนะครับก็ยังจะ มีอุปกรณ์อะไรข้างหลังได้อีกนะครับตกแต่งได้เพิ่มเติมนะครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีแล้วนะครับสำหรับเกียร์ นี่นะครับด้านหน้าแต่ว่าคันนี้เมื่อกี้เปิดฝากระโปรงไว้นะครับยังปิดไม่สนิทนะครับก็จะออกมาเพเยอเพเยอหน่อยแต่ว่าไฟสวยมากนะครับนี่ไฟไฟนอกจากเป็นเส้นลายลงมานี่แล้วนะครับยังมีไฟเป็นดวงๆนี้อีกนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองดวงนะครับแล้วยังมีไฟเป็น แอล อี ดี วิ่งมาอย่างนี้ อีกโอ้โหสวยงามอ่ะแล้วมันเหมือนมันฝังอยู่ข้างในเนาะอันนี้ทำค่อนข้างจะดีเลยอ่ะดีไซน์สวยอ่ะ ด้านล่างนะครับปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้านะครับปิดทึบตัวนี้ก็ปิดทึบถ้ามีช่องลมได้นะ รับลมออกไปนู่นได้ก็ถือว่าทำมาดีนะครับส่วนเซ็นเซอร์มี เรดาร์มีนะครับกล้องรอบคันมีนะครับ อันนี้เป็นสี gloss black นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีสีเงินตัวนี้ด้านด้านข้างก็เท่ากับว่ามีสามสีเลยนะอันนี้ก็สีเงินด้วยนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย โลโก้สวยนะครับ ใช้ได้เลย
ปิดไปแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนเป็นลูกน้องแล้วมึงกระโดด
คันจริงค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ยาง Continental นะครับ สองแปดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าให้ยางมาค่อนข้างจะดีนะครับ ล้อก็จะเป็นสี two-tone นะครับ สไตล์รถไฟฟ้านะครับ ก็ เป็นแบบนี้ก็จะช่วยรีดลมนะครับ ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ดูมีเซ็นเซอร์รอบคัน มีเรดาร์ให้ด้วยนะครับ นี่ค่อนข้างจะสวยเลย แล้วก็เห็นไหมครับกระจกมองข้างนะครับ มีกล้องให้หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือจับนะครับ ตามสไตล์รถไฟฟ้าเลยนะครับ มือจับแบบนี้นะครับ เปิดปุ๊บก็จะมือจับเด้งขึ้นมานะครับ นี่ประตูข้างนะครับ ก็จะมีเป็นสีดำเงาเป็นโนแบ็กนะครับ นี่ใครจะซื้อก็ต้องไปติด ฟิล์มกันรอย เพราะว่าถ้าเราไม่ติดเนี่ยปัญหาบ้านเราคือทางลูกรังเยอะ ถ้าวิ่งต่างจังหวัดแต่ว่าวิ่งต่างจังหวัดแล้ววิ่งในเมืองอย่างเดียวนี่ก็ลำบากแล้วนะครับเนี่ย แต่สวยครับ ดูมิติด้านข้างนะครับ ครับยางหลังนะครับก็ สองแปดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ให้ขอบ ยี่สิบเอ็ด มาเลย ล้อสวยจริงๆครับเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นฝาครอบไม่ใช่แม็กนะครับ เป็นพลาสติกครอบเหมือนกัน นี่ที่ชาร์จอยู่ช่องด้านนี้ นี่ไฟท้าย ให้เป็นอย่างนี้เลย นี่ มีแคมปิ้งแบบนี้เลย นี่นะครับ มีราว โอ้โห แข็งแรงมาก อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ โอ้โห นี่เบาะหนังทำมาดีมากนะครับ นี่เบาะหนังทำมาค่อนข้างจะดีแล้วก็นี่ครับ เบาะไฟฟ้า ปรับได้แปดทิศทาง โอ้โห แล้วไม่ธรรมดานะครับนี่ นี่ดูมีรองน่องด้วยนะครับ เบาะหน้าด้านซ้าย เป็นไงครับ ธรรมดาที่ไหน นี่ แต่เบาะดีเบาะแน่นดีนะครับ แล้วก็หนังตัดเย็บมาค่อนข้างจะดีเลย นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น soft หน่อยนะครับ ขอบด้านนี้เป็น soft แล้วก็ตรงมือจับเป็นสเตนเลสนะครับ เป็นคล้ายๆสเตนเลสนะฮะแต่อาจจะเป็นพลาสติก อันนี้ก็แน่นเบ้อเร่อเลย โอ้โห เดี๋ยวลอง ลองทดสอบกันนั่ง โอ้เบาะนั่งดี นั่งดีเลยครับ นี่ครับ ด้านบนนี้ก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ นี่แข็งหมดเลย แต่ให้วัสดุมาค่อนข้างจะพรีเมียมหน่อยนะครับ พรีเมียมดีเลย นี่ที่เก็บของนะครับ เห็นไหมครับเครื่องเสียงมิเลเนียน ไม่ธรรมดาแล้วครับเครื่องเสียงเนี่ย ถือว่าระดับ high-end เลยนะครับเกียร์ให้มารอบนี้นะครับแล้วก็ดูหน้าจอ touch screen ไปกล้องหลังนะครับ bird eye มีนะครับ เบลเลอร์เลยนะครับแล้วดูพวงมาลัยนะครับปุ่ม ปรับแอร์นะครับนี่ปรับแอร์ตรงนี้ ก็ถือว่าปรับง่ายนะครับ เห็นแล้วเปิดแอร์แล้วนะครับ มีโหมดนะครับแอร์นี่ เอ่อปรับอุณหภูมินะครับ นี่ที่วางแก้วมาสองแก้ว นี่มีไฟส่องตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เปิดมาเบาะคนขับนะครับ โอ้เห็นถึงความ ใหญ่โตอลังการเลยนะครับของเกียร์ เบาะไฟฟ้า คนขับก็มีรองน่องเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเห็นไหมครับคนขับก็จะมีรองน่องด้วย เอาละขับถึงเชียงใหม่สบายๆยาวๆเบาะให้มาดีนะครับนั่งเบาะข้างๆเมื่อกี้ก็ดี วัสดุค่อนข้างจะดีเลยอะ อ้าว นั่งให้ดูประตูปิดได้ดีมากครับแน่นปึ๊กเลยนะตามสไตล์รถ ตามสไตล์รถระดับพรีเมียมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ปรับกระจกนะครับล็อก นะครับ ล็อก ล็อกประตูนะครับแล้วก็ปรับกระจกข้าง โอ้โหเบาะนี่มีฟังก์ชันเพียบ พัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับอุ่นร้อนอุ่นเย็นนี่มีนะครับ โอ้ฟังก์ชันต่างๆเต็มไปหมดเลยโอ้ยพวงมาลัยกระชับอะ พวงมาลัยกระชับมาก รถคันใหญ่นะครับแต่พอเข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ใหญ่นะ แต่ว่ามุมสายตาต่างๆมองได้มองได้ดีเลย นะครับมองได้ดีเลยนะครับ เบาะโอบกระชับดีเดี๋ยวผมปรับให้ดู นี่เบาะกระชับดีนะครับ นั่งสบายมาก ค่อนข้างจะหรูหราสมราคาเลยแหละกระจกแต่งหน้ามี อันนี้มันให้มาด้วยเหรออันนี้เขาจะให้มาด้วยเหรอที่ใส่แว่นไม่น่ามั้ง นี่ด้านข้างก็จะมีเหมือนกันนะครับ โอเค ที่สำคัญนี่อันนี้มีแต่ว่าเปิดยังไงเนาะ อ่าเปิดไฟ นี่เปิดไฟนะครับ เป็น dimmer ด้วยนะครับซ้ายขวานะครับ โอ้ให้มาดีมากเลย นี่กระจกมองหลังตัดแสงสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับสำหรับเกียร์ ขับนี่โอ้โหสบายอ่ะ ดูพวงมาลัย แหมเนาะ ดูรถใหญ่แต่ว่าดูมันน่าขับนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองนั่งเบาะผู้โดยสารตอนหลัง แล้วลูกเล่นตรงนี้นะครับมีไฟสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเนี่ย ambient light เนี่ยมีรถใหม่ๆในนี้มีหมดทุกทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถจีนนะครับรถยุโรปมีหมด ก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะครับไปไปนั่งเบาะหลัง เบาะหลังเป็นแบบ captain seat นะครับ
ไม่ดูขอดูเฉย เฮ้ยตกใจหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวนั่งให้ดู อ๋อนั่งสบายเดี๋ยวขอเปิดหนึ่งมืด เมื่อกี้ปรับปรับด้านหน้าไว้แล้วนะครับนี้ดูด้านหลังเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะเหลือเยอะเยอะมากเลยพื้นที่ นี่นะครับ ดูหัวเข่าเหลือเหลือ เฮดรูมเหลือเหลือเลยประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ปรับรองน่อง พับเบาะนิดนึง นี่ครับดูใต้ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ นี่ก็ยกออกได้อีกชั้นหนึ่งนะครับมีสองชั้นด้วย เกียร์มาดีมากครับ Kia EV เก้า นะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับถึงราคา สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรุ่นนำเข้าจากเกาหลีนะครับแล้วก็มีเบาะนั่งสามแถวหกที่นั่งนะครับ แบตเตอรี่ที่ที่ให้มานะครับขนาด เก้าสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ เคลมไว้ว่าวิ่งได้ไกลหกร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับในรุ่นท็อปนะครับเป็น รุ่นท็อปเป็นมอเตอร์คู่นะครับสามร้อยแปดสิบสี่แรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับชาร์จไฟ ดี ซี ได้สูงสุดสามร้อยห้าสิบวัตต์บ้านเรามีหรือยังน่าจะมีแล้วที่ชลบุรีนะครับ การรับประกันตัวรถนะครับ เกียรับประกันตัวรถ เจ็ด ปีหรือแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือแสนหกนะครับ แล้วก็มีเกียร์ home charger ให้ฟรีค่าบำรุงรักษาอะไหล่ภายใน เจ็ด ปีหรือแสนห้านะครับ ฟรีประกันชั้นหนึ่ง สอง ปี ถ้าซื้อตอนซื้อตอนนี้นะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ เกียร์ อี วี ไนน์ นะครับ ขนาด ห้าพันสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความยาวนะครับ ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ฐานล้อยาวนะครับ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ก็ถ้าจะเทียบกันก็เป็นเบนซ์นะครับ จี แอล จี แอล เอส นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ด้านรถก็จะค่อนข้างจะเป็นรถที่เป็น top form ตัวใหญ่มากเลยครับ แบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบเก้าจุดแปด นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อัตราเร่งถึงศูนย์ถึงร้อย เห็นคันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะวิ่งได้ไกลสุดที่เคลมไว้คือ หกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รองรับหัวชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ถ้าเป็น เอ ซี สิบจุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ไม่ถึง สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น ดี ซี ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ ลมนิรภัย สิบ ตำแหน่งนะครับ กระจกไฟฟ้า Panoramic Glass Roof นะครับ หน้าจอช่องปรับอุณหภูมิ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ หน้าจอกลางเมื่อกี้นะครับ ที่หน้าจอกลาง สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ มาตรวัดดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้ว เครื่องเสียงมิลเลเนียนนะครับ ลำโพง สิบสี่ ตัวนะครับ นี่คันจริงสวยมากใหญ่มาก